สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการสยามนี้มีเรื่องเล่า เจอผมชุดนี้ครับ เป็นที่แน่นอนว่าเราจะคุยกันในส่วนของวรรณคดีแห่งชาติ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ ยี่สิบแปด แล้ว ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ นำเสนอกันมาเนี่ยจะ สามสิบ ตอนอยู่แล้ว แล้วก็มองดูว่ายังคงไปอีกเยอะนะครับ เกี่ยวกับวรรณคดีแห่งชาติ ซึ่งผมมีความตั้งใจนำเสนอมาก วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับวรรณกรรมชิ้นหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นมาตอนต้นกรุงนะ แล้วก็ผู้แต่งเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถเชิงชั้นทางภาษาสุดยอดนะ แล้วก็เป็นคำประพันธ์ซึ่งเป็นกลสุภาพ แต่อ่านง่ายนะครับ คำว่าอ่านง่ายในที่นี้ก็คือว่าอ่านง่ายและเข้า เข้าใจง่ายด้วยนะ เรื่องที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับ มีฐานสมมุติที่เกาะเสม็ดนาน ทุกคนอาจจะรู้เลยทีเดียวว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ใช่ครับ วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระอภัยมณี และอย่างที่ผมได้บอกว่าการที่เราจะคุยในส่วนของวรรณคดีนั้นควรจะให้เวลาสำหรับการเล่าเรื่องเพื่อให้ทุกคนได้อินกับเรื่องนะฮะ แล้วก็ได้ติดตามเรื่องอารมณ์ต่างๆได้คอยตามกันทันด้วยนะ อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเพื่อเป็นการให้เกียรติกับวรรณคดี แล้วก็ผู้แต่งด้วย การที่เราเล่าเรื่องเร็วจนเกินไปบางทีมันก็จะขาดอรรถรส ดังนั้นแล้วจึงค่อยๆเล่า อาจจะใช้ระยะเวลาในการเล่านานหน่อยนะ แต่ทุกคนจะได้รับความสุขในการรับฟังอย่างแน่นอน วันนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงในส่วนของเนื้อเรื่อง ก็ต้องมาคุยกันถึงความเป็นมาก่อนนะครับ เรื่องนี้แต่งโดยนะ พระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่นะครับ แต่งขึ้นในปีพศเขาคาดว่านะครับ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยหกสิบหก แต่กว่าจะแต่งเสร็จเนี่ยนะครับ ไปถึงปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ใช้เวลาในการแต่งยาวนานมากถึง ยี่สิบ ปีด้วยกัน แต่งจบไปชุดแรกเนี่ยนะครับ แต่งไปประมาณ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เล่มสมุดไทยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นที่พอพระราชหฤทัยนะครับ ของกรมหมื่นอักษรสุดานะครับ จึงให้มีการแต่งเพิ่ม กรมหมื่นอักษรสุดาเทพนะครับ โทษที ทำไมถึงชอบนะครับ เพราะว่าท่านก็ชอบในลักษณะของการกวีด้วยนะ แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะยาวกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ แต่นี่ว่าก็เลยแต่งเพิ่มครับ ก็ไม่นิดนะครับ ไปอีกยาวเลยทีเดียว กรมหมื่นอักษรสุดาเทพเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าราชบุตรีนะครับในรัชเกล้ารัชกาลที่สามนะครับต้อง เอ่ยให้ครบถ้วนนะฮะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร คราวนี้เวลาแต่งเพิ่มเนี่ยแต่งเพิ่มจาก สี่สิบเก้า เล่มเป็น หกสิบสี่ เล่มสมุดไทย ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีคำกรสุภาพนะ ทีแรกเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บทกล เป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบหก บทกล คำถามคือว่าบทกลหนึ่งเนี่ยมันมีความยาวขนาดไหน ผมจะไล่ให้ฟังนะครับ พระฟังความอ้ำอึ้งตะลึงคิดจะเบือนบิดป้องปัดขัดขวางสงสารลูกเจ้าลังกาจึงว่าความเราเหมือนช้างงางอกไม่หลอกลวง นี่คือหนึ่งบทกลครับ เพราะงั้นเนี่ย เกือบ ห้าหมื่น บทกลนะเราคิดดูว่าจะยาวขนาดไหน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบหก บทกล นะครับ แล้วก็เป็นวจีวิภาคนะครับ ก็คือเป็นตัวอักษรออกมาเนี่ยนะครับ นะ ในส่วนของเป็นวจีวิภาคนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคำพูดอย่างเดียวเนี่ย ประมาณ สามแสน เก้าหมื่น นะครับ สองพัน นะ วจีวิภาค โอ้โห สมแล้วครับที่ใช้เวลาแต่งยาวนานถึงขนาดนั้นนะ เกือบ ยี่สิบ ปี แต่งไปบ้างหยุดไปบ้างเดินทางไปนั่นไปนี่ก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยาวนะครับ แล้วก็สนุกสนาน ครบทุกรสชาติเลยทีเดียวครับ การแต่งเนี่ยเป็นลักษณะของกลสุภาพเป็นกลตลาด เมื่อกี้นี้ผมได้พูดไปลักษณะของ บทหนึ่งบทหนึ่งบทกลไปแล้ว คราวนี้กลตลาดเป็นยังไงกลตลาดนี้ก็คือเป็นกลที่ฟังง่ายๆ ฟังไม่ยาก อย่างที่เมื่อกี้นี้ผมได้พูดให้ฟังนี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งบทกลอ๋อหนึ่งบทกลครับ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด แม้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน อันนี้ จะเห็นว่าเวลาพูดเนี่ยไม่ต้องแปลกันเยอะเลย จะเข้าใจเลยทันทีว่าสอนเรื่องอะไร แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด แม้เขาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มองเห็นภาพเลยนะครับ ส่วนส่วน บทกลหรือบทประพันธ์ซึ่งไม่ใช่กลตลาดเนี่ยบางทีจะฟังแล้วยากนิดหนึ่งเพราะว่าจะใช้คำที่เรียกว่า เป็นสำนวนโวหาร เป็นศัพท์ทางด้านของในรั้วในวัง อย่างเช่นนะครับ ปางพิมาศหมายสมานสุมานสมรเห็นไหมฮะทั้งไม้ดวงไม้เดือนดารากรอลอยพื้นอัมพรพโยมพาย แม้พี่เหินเดินได้ในเวหาสถึงจะมาดก็ไม่เสียถึงแรงหวังมิได้ชมก็พอได้ดำเนินชายเมียงมาดหมายรัศมีพิมานมอง นี่ก็คือการแต่งอย่างที่เรียกว่า เป็นบทประพันธ์ซึ่ง ใช้คำราชาศัพท์เยอะนะแล้วก็เป็นคำในรั้วในวัง ส่วนอย่างที่เมื่อกี้นี้ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับคำประพันธ์ของสุนทรภู่ก็จะง่ายๆเล่ากันว่านะครับแม่ค้าในตลาดอ่านก็เข้าใจ เรื่องนี้นะครับมีการทำเป็นหนังสือครับ ในยุคต่อมา หมอสมิธน่าจะอยู่ในยุคช่วงของรัชกาลรัชกาลที่ห้า เปิดลงพิมพ์ นะครับพิมพ์เรื่องพระอภัยมณี กลายเป็นว่าขายดิบขายดี จนกระทั่งที่เรียกว่า ซื้อตึกกันได้เลยนะครับ เห็นไหมแสดงว่าเป็นที่นิยมทีเดียว ในขณะเดียวกันสุนทรภู่เป็นกวีเอกนะครับ ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ถือว่า เป็น กวีศรีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ได้รับการยกย่องนะไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะครับถึงต่างประเทศด้วยว่าเป็นบุคคลสำคัญทางด้านวรรณศิลป์คนหนึ่งทีเดียว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับนะ วันนี้ไม่จบแน่นะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าเราจะเริ่มดูซิว่าในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะ จะไปถึงตอนไหน แต่ผมก่อนจะเริ่มต้องบอกว่า พระอภัยมณีเนี่ยนอกจากจะ เป็นไปในส่วนของบทกลอนแล้วนะครับตอนหลังมาก็ได้มาทำเป็นหนังเป็นละครผมก็เคยดู และที่ผมอยากดูที่สุดตอนเด็กๆนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้ไปดูเพราะว่ายังเด็กเกินกว่าจะไปดูเองนะ ก็คือตอนที่ทำเป็นการ์ตูน แล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นการ์ตูนเรื่องแรกนะครับของประเทศไทยก็คือสุดสาครนั่นเอง ผมว่าเด็กๆชอบดูการ์ตูนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้มีการนำกลับมาฉายก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบ อีกอย่างหนึ่งเป็นการ์ตูนที่สร้างโดยฝีมือคนไทย โอ้เมื่อประมาณสัก สี่สิบปีมาแล้วนะครับ คนที่เขียนการ์ตูนนะ ก็คือ นางเอกหนังนะครับ นันทนาเงากระจ่าง ได้เขียนการ์ตูนด้วยนะครับ นางเอกหนังท่านนี้นะ เล่นหนังเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าแผลเก่านะเล่นกับคุณสรพงษ์ชาตรี อันนี้ให้ข้อมูลอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะเริ่มเรื่องอ่ะเริ่มกันเลย มีเมืองเมืองหนึ่งครับ ชื่อเมืองรัตนา เมืองนี้เนี่ยมีกษัตริย์ปกครองเมืองนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามีโอรสอยู่สอง สองท่าน คนพี่ชื่อพระอภัยมณี คนน้องชื่อศรีสุวรรณ เริ่มเรื่องเลยผมยังจำฉากเมืองได้เลยนะครับ อันกรุงไกลใหญ่ยาวสิบเก้าโยชน์ โอ้โห โยชน์หนึ่งนี่สิบหกกิโลนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล อันกรุงไกลใหญ่ยาวสิบเก้าโยชน์ แสดงว่าสิบเก้าเนี่ยต้องคูณด้วยสิบหกกิโลนะครับ คิดดูว่ายาวใหญ่ขนาดไหน จะเคาะกำแพงเมืองนะครับ เมื่อบุตรทั้งสองโตขึ้นครับ ได้มีการส่งไปเรียนวิชานะครับ ที่เมืองหนึ่งหนึ่ง ก็ให้ไปเรียนวิชา เอาว่าไปเรียนมาให้เก่งนะครับ โดยก็ไม่ได้ระบุไปว่าจะต้องไปเรียนอะไร แต่คิดว่าลูกชายทั้งสองคงจะใช้สติปัญญาของตนเองนะครับ ในการเลือกเรียนนะ ที่ที่จะมา ปกครองบริหารบ้านเมืองในโอกาสต่อไป ผ่านไปหลายปีครับ สองกุมารก็ไปเรียนจนโตเป็นหนุ่ม ก็มีความรู้ความสามารถ กลับมายังเมืองรัตนา ผู้เป็นบิดาก็ดีใจว่าวันเนี้ยลูกกลับมาแล้วนะ อีกหน่อยก็จะได้ให้ขึ้นครองเมือง ถามผู้พี่ก่อนว่าไปเรียนวิชาอะไรมา เอ่อ เกล้ากระหม่อมไปเรียนวิชาเป่าปี่มาเพื่อเจ้าค่ะ ฟังนี่แทบจะตกประแท่นเลยนะครับ ว่าตกใจนะว่าทำไมถึงไปเรียนวิชาเป่าปี่ นะทำไมไม่ไปเรียนวิชาการปกครอง ทำไมไม่ไปเรียนวิชาที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องของ เอ่อรัฐศาสตร์ การเมือง การปกครองใช่ไหม หรืออะไรที่มันแบบดูแล้วจะแนวสร้างสรรค์กว่านี้ อันนี้ความคิดของพระบิดา อ่ะถามคนน้องบ้างเผื่อเขาจะเรียนอะไรที่มาดี ไปเรียนอะไรมา อ๋อ เกล้ากระหม่อมไปเรียนวิชากระบี่กระบองมา ชิดยกจ้วงก้าวชิดยกลำ นะผมจำได้เลยสมัยก่อนนะครับ เรียนกระบี่กระบองเป็นงั้นจริง คราวนี้ถึงขนาดต้องตกพระแท่นกันแล้วล่ะครับ ว่าทำไมอ่ะ วิชาที่มันน่าจะเรียนกว่านี้ทำไมไม่ไปเรียน ไปเรียนอะไรวิชา สู้รบฟันดาบ ใช่ไหมอันนี้ถือว่า เสียพระทัยมาก ก็ไม่รู้จะทำไง ไปเรียนมาแล้วอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ด้วยความเสียใจอ่ะ งั้นก็ เดิน เดินไปเที่ยวป่าก่อนแล้วกัน คือแบบเหมือนกับว่าทำใจไม่ได้อะ จะบอกจะขับไล่ก็จะใช้คำพูดนี้รุนแรงไปไหม ว่า จริงๆแล้วก็เชิงนั้นนะครับ เหมือนกับว่าออกไปไปจะไปไหนก็ไป คือไม่อยากเห็นหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณก็เลยต้อง เหมือนกับว่าออกจากเมืองรัตนา ไปหาแนวทางของตนเองนี่เห็นไหม แหมเขามีแนวของเขาเหมือนกันนะ ก็คือว่าก็ชอบในวิชานี้ อีกคนก็ชอบในวิชานี้ เพราะงั้นก็ต้องไปหาแนวทางของตนเองว่าจะทำยังไงให้มันต่อยอดต่อไปได้ ในขณะที่เดินทางนั้นก็ไปเจอพราหมณ์ อยู่สามท่าน นะครับ ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่า มาจากไหนเป็นใครเป็นอะไรมายังไง นะ แล้วก็พี่พราหมณ์เนี่ยก็เลยอยากจะลองฟังเสียงคุยของพระอภัยมณี ว่ามี ความไพเราะขนาดไหนแหมที่ไปเรียนมา พระอภัยมณีบอกว่าแหมก็ฟังแล้วจะหลับเอาเลยนะจะบอกให้เพราะว่าเนี่ยเป่าให้หลับก็ได้เป่าให้เป็นก็ได้เป่าให้ตายก็ได้อะความหมายกันขนาดนั้นเลยนะ คราวนี้ทางด้านของพราหมณ์ก็เลยอยากจะได้ฟัง ว่า เสียงดนตรีนั้นเป็นยังไง จริงๆแล้วมีบทกลอนตรงนี้นะครับว่า จัตุบาทกลางป่าพนาสินแม้ปี่เราเป่าไปให้ได้ยินก็หมดสิ้นทุกโศกโรคคายแม่ เรียกว่าฟังเสียงปี่ของเราไปนี่นะความทุกข์จะหายไปในทันทีในบัดดล นะครับ แม้มนุษย์คุธาเทวราช จัตุบาทกลางป่าพนาสินแม้ปี่เราเป่าไปให้ได้ยินก็หมดสิ้นทุกโศกโรคคาย ผมพอจำได้นะ แต่แล้วก็ขึ้น ปี่แล้วก็เป่า สรุปแล้วครับ หมดสิ้นทุกโศกโรคคายจริงๆเพราะว่าต่างหลับไหลกันไปหมดนะครับ พ่อพราหมณ์หลับ นะ น้องชายศรีสุวรรณก็หลับ ตอนที่หลับนี่แหละครับมีผู้ที่ไม่หลับได้ยินแล้วก็รู้สึกอึ้งว่าเอ๊ะเสียงนี้เสียงใครหนอแว่วมาเสียงเป่า ปี่นี่เพราะจังเลยก็เลยมาด้อมด้อมมองมองเห็นเป็นชายหนุ่มรูปงามกำลังเป่าปี่อยู่ และคนที่มองนั้นก็ไม่ใช่ใคร นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร ด้วยความหลงรักตั้งแต่แรกเห็น เลยแฮบเอาตัวพระอภัยมณี กลับไปอยู่กินที่ถ้ำของตนเอง นะเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูรขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ